Home Cooking กับเชฟน่านในวันนี้นะครับ จะชวนเพื่อนๆมาทำของหวานสุดคลาสสิกสไตล์ฝรั่งเศสกันนะครับ มีชื่อเรียกน่ารักน่ารักว่า Floating Island นั่นเองนะครับ เป็นการตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูเป็นเมอแรงนะ แล้วราดด้วยซอสครีมวานิลาจากไข่แดง ความสำคัญของเขาคือว่าเราต้องเลือกไข่ไก่ที่สดใหม่มากๆนะครับ ผมเลือกใช้ไข่ไก่โมริทามะนะครับ เป็นตัวช่วยเรื่องความอร่อยของเรานะครับ เดี๋ยวไปทำกันเลย นี่เลยครับ ไข่ไก่สดคุณภาพญี่ปุ่นโมริทามะนะครับ เปลือกหนาสีน้ำตาลนวลเกลี้ยงเกลานะครับ คัดพิเศษจากฟาร์มที่ได้มาตรฐาน ผ่านกระบวนการควบคุมอุณหภูมิเย็นนะ เพื่อรักษาความสดใหม่ สามารถทานดิบได้ และยังได้สารอาหารที่ดีต่อสุขภาพอย่าง ดี เอช เอ และวิตามิน อี อีกด้วย แยกไข่เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทำซอสวานิลากัน โดยการตีไข่แดงกับน้ำตาลทรายให้ละลาย ตามด้วยนมสด แล้วคนให้เข้ากันครับ จากนั้นเทส่วนผสมลงไปในหม้อ แล้วเคี่ยวด้วยไฟเบาๆ จนได้ซอสข้นๆแบบนี้ มาทำเมอแรงกันต่อ ใส่แป้งข้าวโพด ตีจนไข่เริ่มมีฟอง แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำตาลทรายลงไป ถ้าไข่สดจะตีไข่ขึ้นฟูง่ายขึ้นนะครับ จะได้เป็นฟองโฟมตั้งยอดแข็งสวยแบบนี้เลย วันนี้นะครับเราจะใช้วิธีการต้มเมอแรงในน้ำเดือดตามแบบฉบับ original เลยนะครับ ใช้เวลาแค่ด้านละสองนาทีเท่านั้น ก็จะได้เป็นเมอแรงเนื้อนุ่มฟูแบบนี้ และแล้วก็ถึงช่วงเวลาของการจัดเสิร์ฟนะครับ ตักเมอแรงลงไป ตามด้วยซอสวานิลา และผลไม้สดตามใจชอบได้เลย อืม แค่ตักเข้าไปเนี่ยก็รู้ได้เลยนะครับว่าเนื้อมันจะต้องนุ่มมากๆแน่ เนื้อเมอแรงนะครับกับซอสวานิลาเนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆเลยครับ เรียกได้ว่ารสชาติเนี่ยไร้ที่ติเลยนะครับ และนี่เลยไข่ไก่โมริทามะ ยอดขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นเลยนะครับ ได้มาตรฐานสดใหม่สะอาดนะครับ และดีต่อสุขภาพด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นชั้นนำเลยนะครับ อย่าง Donki Mall นะครับ Aeon Max Value ก็มี ยู เอฟ เอ็ม Fuji Super และ Tops นั่นเองนะครับ อย่าลืมเอาไปทำดูนะครับ